ค่ะ มื้อนี้เพชรกะสิมากินตำบักหุ่ง
เพราะว่าความ
โอ้ย ตาย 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 ลืมถอดผ้ากันเปื้อน ขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ถอดแป๊บหนึ่งค่ะ
จาน
บักหุ่งเหิม
มา
จับ
เละๆ
จับมันก่อน เพราะว่าย้านข้าวเหนียวอันไก่งวงปีกยาวตน เดี๋ยวฝรั่งสิกินหัว พอแค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้า เพื่อสิได้มีแรงบันดาลใจเฮ็ดคลิปต่อไป
Meg og holde kamera litt.
เลี้ยงปลา เมีย ก็เปิดว่า สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรก็ไปเจอหมากหุ่งเหิม หมากหุ่งสุก หรือหมากหุ่งหยังก็ว่าไปเด้อค่ะ เจออยู่ร้านแขกค่ะ เพชรก็เลยหิ้วมานำ โอ้ ดีใจคัก ดีใจคัก อยากกินหมากหุ่งเหิมมาโดนแล้วค่ะ ก็เลยจัดการหิ้วมาค่ะ หน่วยหนึ่งบ่กี่บาทค่ะ ประมาณ 100 กว่าโครน 300-400 บาทนี่ล่ะค่ะ กะสิเอามาตำเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งวิธีการตำค่ะ ตำแซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่คนกินนะคะ ที่แน่ๆ ก็คือแซ่บตาสวดคือเก่าล่ะค่ะ เพชรกะสิตำไว้แล้วก็กินกับไก่งวงค่ะ ไก่งวงนี่ตั้งแต่ปีใหม่แล้วค่ะ ตั้งแต่ปีเก่าปีใหม่แล้ว ไทบ้านเขากิน หมายถึงฝรั่งค่ะ เพิ่นกินแต่อก เออเปออาปะ แต่ว่าเพชรนี่ ว้าย อย่าถิ่ม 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 ฉันสิเอากระดูกปีกน่องมากินค่ะ เพชรก็เลยขนมากินค่ะ มาเบิ่งค่ะ วิธีการกินหมากหุ่งเหิม ตำหมากหุ่งเหิมกับไก่งวงเป็นจั่งใด บอกได้ว่า โอ้ ฟิลสุดๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรกะสิมากินตำบักหุ่งเหิม โอ้ย ตายตายตาย ลืมถอดผ้ากันเปื้อน เพราะว่าความหิวมันบ่ปรานีไผเด้อค่ะ ขออนุญาตถอดแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ ถอดแป๊บหนึ่งค่ะ ความหิวมาแล้ว ก่อนสิจับข้าวเหนียว โอ้ คว่ำ คว่ำ คว่ำจานบักหุ่งเหิมสิคว่ำเด้อ จับน้ำมันก่อน เพราะว่าย้านข้าวเหนียวอันนั้นเล่นหิมะหลายเนาะ เล่นหิมะหลาย ตัวนี้ก็คือไก่งวงเด้อค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาบ่กินปีก บ่กินหนัง เขากินแต่อก ข้อยเลยเก็บไว้ เบิ่งตอนบักหุ่ง ตอนบักหุ่ง
Nå er det forskjellig når det begynner.
บักหุ่งสิอันนั้นแน่เนาะ
Kan du starte kakao?
มา อยากกินบักหุ่งเหิม เจออยู่ร้านแขกเลยเอามา ตำแซ่บคือเก่าค่ะ จะเละเละแน่ก็บ่เป็นหยัง ฟิลได้คือเก่า ไก่งวงกับปีกใหญ่ใหญ่ โตหนึ่งกินจั่งใดก็บ่หมด เลิกงานมาก็หิวค่ะ หิวตาสวด แซ่บคือเก่า สามีก็กินข้างๆ ค่ะ
Sånn her.
Vil du smake en del?
Nei.
กินคำสุดท้ายเด้อค่ะ
Sånn, sånn.
เพราะว่าสิได้คุยกับลูกกับผัวต่อ ขอโอกาสเขา แค่ 2-3 นาทีจั่งซี้นะ ร้านแขกเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากได้ คำสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวฝรั่งสิกินหัว อันตราย
Du snakker med mat å spise.
มื้อนี้
Mm. Uansett.
พอแค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปหน้า ขอเคลียร์หลังบ้านแป๊บนึง หมายถึงกินก่อน กินก่อนค่ะ สิได้กินให้ทันใจ สิบ่ได้กินหลาย กินหน้ากล้องต้องเก็บอาการนิดนึงเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ ซับหลายๆ ซับหลายๆ เบิ่งหลายๆ เบิ่งหลายๆ เพื่อสิได้มีแรงบันดาลใจเฮ็ดคลิปต่อไปอีกค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ